พี่น้อง เป็ด แล้วจะให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้สูตร ดัดแปลงของอัน สาวลาวเนาะ ก็คืออันนี้เป็ดนี่ต้องสับเอาเนาะสับเอามันเป็น อันนี้นะแล้วก็ใส่ใบแซ่บบ่
เดี๋ยวไม่ได้
แซ่บไหมคะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ โอ้ย
แซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นปลา
ปลาท่องเที่ยว
ปลาท่องเที่ยวพี่น้อง
อะไรนะปลาหลดทะเล
ก็เห็นบ่ ปลารสทะเลผุนเน่นี่สาวนครศรีธรรมราชเพิ่นเอามา ปลาทะเล
เอามาเลย
แซ่บบ่เนี่ย กินน้ำเบิดล่ะเด้อผู้เดียว เป่าอะไรเขาเต็มปาก ต้นบอนพี่น้อง ปลูกไว้พอได้เบิ่ง สบายดีสวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะ ก็มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้าอันนี้เป็นหลังตึก อันหม้องตุ้มอยู่เนาะ ก็สิมีพี่น้องที่เขาเจ้ากำลัง เลยประมาณ7 โมงเนาะ เขาเจ้าก็เริ่มไปทำงานข้างหลังนี่ก็สิเป็นตึกเช่า ตึกห้องเช่าพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าไปอ๋อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดล่ะ เนาะ คือบรรยากาศด้านหลัง รู้สึกว่ามื้อนี้บรรยากาศกรุงเทพล่ะ อากาศเย็นๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ค่อยอัน <laughs> เนี่ยพี่น้อง สิทอดใบขี้หูด ใบขี้หูดเนาะภาษาทางลาวสิเอิ้นใบขี้หูด <laughs> แต่ว่า ใบทางยโสเขาเอิ้นหยังเกาะ เห็นย่าเพิ่นเอิ้นหยังว่าใบขี้ตูดบ่เพิ่นว่า <laughs> เอิ้นบ่คือกันเนาะ คือแบบคือออกสำเนียงแบบ ใบขี้หูดนะทางกรุงเทพก็ใบมะกรูดเนาะทางลาวเพิ่นเอิ้นใบขี้หูดพี่น้อง สิมาทอด กินกับ ลาบเป็ด นี่เลยอันนี้ก็เป็น พริกแห้งเนาะพี่น้อง ก็เตรียมผักไว้เบิดแล้วพี่น้องเนาะ เตรียมผักไว้เบิดแล้ว เดี๋ยวสิมาทอด ทอดน้ำมันกรอบๆ กินนะ หอมพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดลาบเป็ดแหละพี่น้องเนาะ เฮ็ดลาบเป็ดแล้วก็ไปสู่พี่น้อง ไปสู่คนที่เพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดงานร้านข้างๆ กันนี่ล่ะพี่น้อง ร้าน สิมีร้าน มีหม่องเขาเจ้าเฮ็ดงานนะ รู้จักกันอยู่นี่ล่ะ อยู่ในกรุงเทพฯ เนาะ ก็คือ กะตุ้มกะ ถ้าว่าเป็นลาบเป็ด ลาบเป็ด หรือว่าเป็นอาหารแบบทางอีสาน ภาคอีสานเนี่ย ก็สิเป็นตุ้มเป็นคนเฮ็ด <laughs> เขาเจ้าเฮ็ด เขาจะเฮ็ด มีพี่คนใต้เนาะ พี่คนใต้ที่เพิ่นเฮ็ดงานข้างๆ ร้านนี่ล่ะ ก็เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำภาคใต้มาให้กินนะ เนาะ มีหยังเพิ่นก็แบ่งสู่กันกินจั่งซี้นะ ก็เลยแบบว่า เฮาก็เฮ็ดหยังก็แบ่งสู่กันกินเนาะ ใบขี้หูดพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ทอดน้ำมันร้อนๆ ทอดกรอบๆ จ้ะ มีข้าวเหนียวใหม่พร้อมพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่นำ นึ่งสู่เขาเจ้ากิน หอมหอม ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวมาจากยโส มีพริกแห้ง เป็ดเนาะ ทอดมื้อนี้สิเฮ็ดสองเมนู เคล็ดลับความแซ่บพี่น้อง ทอดใบขี้หูด พอเสร็จแล้วก็ใส่รสดี กินกับลาบเป็ดแซ่บๆ พี่น้อง กรอบกรอบ นัวๆ เนาะ รสดี ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหอมๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่ อ่ะ ข้าวเหนียวยโสธร อายถึงหอมหอมพี่น้อง แซ่บค่ะ เต็มกล่องเลยมื้อนี้พี่น้อง นึ่งเพื่อคนข้างบ้านนำ <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับลาบเป็ดนะพี่น้อง พี่น้อง เป็ด แล้วจะให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้สูตรดัดแปลงของอันสาวลาวเนาะ ก็คืออันนี้เป็ดนี่ต้องสับเอาเนาะ สับเอามันเป็นอันนี้นะ แล้วก็ใส่ใบขี้หูดพี่น้อง สิดับคาวได้ดีพี่น้อง แล้วก็มีข่านำเนาะ ต้องใส่ข่าลงไปนำพี่น้อง แล้วสิมาใส่วิธีรวนเอาพี่น้อง รวนเอาเลย รวนๆ เอา เป็นทอดเป็ด ทอดนำลาบนำ มื้อนี้บ่มีต้ม ผมใส่หมักมันไปแน่เด้พี่น้อง หมักเกลือไปจักหน่อยก็เลยซิมเบิ่งว่ามันเค็มบ่ เนี่ย ก็ใส่ นี่เลยพี่น้อง เกลือ ตรงนี้ก็เป็นแม่ครัวหัวปลาให้เขา อันนี้มีพริกพี่น้อง อันนี้พริกป่น น่าสิเย็นแล้วล่ะ เนี่ย ตุ้มจะใส่พริกป่นลงไปพี่น้อง อันนี้ใส่หอม หอมอันนี้เลยพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วบางหันลืมถ่ายพี่น้อง เอาหอม เขาเอิ้นหอม หอมแขกนะพี่น้อง หอมแบบหอมใหญ่ บ่แม่นหอม บ่แม่นหอมบัว หอมบัวน้อยบ้านเฮาเด้ เป็นหอมแขก หอมใหญ่ๆ เขาเจ้าเฮ็ดขาย เขาเจ้าก็ใส่นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหอมน้อยมันแพง <laughs> เขาเจ้าส่วนมากเขาจะมักนิยมใส่อันนี้นะ ใส่หอมแขกไว้พี่น้อง หอมแขกใหญ่ เขาจะนิยมใส่ แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง เนาะ ก็จะมาปรุงนี่เลย พี่น้องเห็นบ่ ปรุงพริก พริกป่น ใส่พริกป่นลงไปเนาะ ทีนี้ตุ้มสิมักเฮ็ดรสจัดๆ นะพี่น้อง ตุ้มเป็นคน แต่ก่อนน่ะกินเผ็ดบ่ได้ กินแต่ก่อนน่ะ หลังจากมาอยู่นำพ่อบ้านนี่ล่ะ พ่อบ้านพากินเผ็ดได้ <laughs> กินเผ็ดนำเขาได้ซุมื้อนี่พี่น้อง ใส่อัน นี่ผงนัวเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนัว แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัวเด้อ <laughs> ชูรสค่ะ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย อย่าใส่หลายนะ ใส่พอดี <laughs> แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองเด้อพี่น้อง ตรงว่ามันหอมค่ะ เลยคั่วเองเนาะ ใส่ลงไป บักนาว ช่วงนี้บักนาวถืกเด้อกรุงเทพฯ แต่ก่อนน่ะ เนี่ยล่ะ เนี่ยใกล้ๆ ล่ะ ถ้าว่าหน้าฝนนี่ เริ่มบักนาวเริ่มสิแพงแล้วเด้ทางกรุงเทพฯพี่น้อง ทางกรุงเทพฯหน่วยส่ำนี้แต่ก่อนน่ะ ตกหน้าแล้งน่ะ หน่วยละ 10 บาท 12 บาทพู้นเด้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หกหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วย 10 บาทตอนนี้เนาะ มันยังถืกอยู่ อีกจักหน่อยนี่คือแบบ โอ้ย ทุกอย่างนี่แพงเบิดพี่น้อง กรุงเทพฯนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไปอยู่แบบแถวบ้านนอกก็บ่แพงเดะก็บ่แพงแต่ถ้ามาเข้ามากรุงเทพแล้วอิหยังคือแบบเป็นราคาเบิดนะ จ้ะ ใส่ลงไปพี่น้อง อันนี้คือ บักนาวน้อยบักนาวหอมหอม นี่เห็นบ่พี่น้อง ว่าอยู่พี่น้อง <laughs> ลืมใส่น้ำปลา <laughs> มัวแต่คุย อัดคลิปไปนะเฮ็ดกับข้าวไปนำลืมพี่น้อง ใส่ ปลาแดกจักหน่อยปลาแดกเขาเจ้าต้มแล้วแล้วเป็นปลาแดกขวด ใส่ลงจักหน่อย แล้วน้ำปลาลงจักหน่อย โอเคแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วใส่หอม หอมเปรย์ ผักหอมเปรย์เด้พี่น้องเนี่ย บ้านพี่น้องอยู่จังหวัดใด <laughs> เอิ้นผักหอมเปรย์นี่ผักหอมเปรย์ผักชีฝรั่งเนี่ยพี่น้องพี่น้องเอิ้นจั่งใดเนี่ย <laughs> เนาะ เพราะแต่ละภาคที่ตุ้มรู้จักมาเขาเอิ้นบ่คือกันเดะไป แล้วเสร็จแล้วก็สิ ไปกินหน้าบ้านพู้นล่ะพี่น้อง นะไปขอตัว จัดจานให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวกันนำกันพี่น้อง ตอนเที่ยงรอบบ่ายตอนเที่ยงอยู่หน้าบ้านเนาะ หน้าร้าน กินนำกันหลายคนมื้อนี้ บรรยากาศกินข้าวพี่น้อง อันนั้น ยกโป้นุ่มสารคาม
หนุ่มสารคาม
เพิ่นเอาเป็ดหน่อยมาฝากพี่น้อง
หนุ่มสารคามมีเมียยังเนี่ย
สดๆนะ ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ไหนแม่เธอเสด็จช้าจัง
ข้าวนำกันในบ้าน
มากิน
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน อ๋อแซ่บบ่
เอ้ย
แซ่บไหมคะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ โอ้ย
แซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นปลา
ปลาท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวพี่น้อง
อะไรนะปลาหลดทะเล
เคยเห็นบ่ ปลารสทะเลพุ่นเด้นี่สาวนครศรีธรรมราชพุ่นเอามา ปลาทะเลพี่น้อง พ่อบ้าน
ก้อนสีเส
ใช่ไหม
สงขลา
ปลาสงขลา
พี่ไก่อยู่พี่ไก่อยู่สงขลาเหรอ
ปลากอยอปลาสงขลา
ปลากอยอเออปลากอยอ
เดี๋ยวพวกเขาเล่นเลย
แล้วที่สามีอยู่นคร
แซ่บ แซ่บพี่น้องเออพี่น้อง เอากัน ก็ใบมะกรูด
ข้าวใหม่ผสมข้าวดี
มันกินน้ำไหลเบิร์ดแล้วเนี่ย
ตัวนี้
พยายามให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินไหลเบิร์ด แซ่บใช่ไหม สาวสงขลา แล้วพี่น้อง
มันลงไงอ่ะ
มันพ่อบ้าน
ว่าอะไรกันอีก ดัง
เรด้าดังเรด้า
เขาแล้ว
ไปต่อเอา
ลุงมือ
ข้างในก็สร้างเพิ่นว่าออกมากินยังหลายคนอยู่เนาะกินกันหลายคน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
เขายังเขาตัด
เอาเก่งไว้ใช่ไหม
ลมพัดลมพัด
มามามากินเขาน้ำกันพี่น้อง
เออ ต้องหา ขาตั้งกล้องก่อนพี่น้องเลย
เขาท่าเขาท่า
ไม่ได้กินหรอกเขา
พ่อบ้านกับว่าทักทายเนาะ สวัสดีครับเดี๋ยวทักทายพี่น้องเลย เขินกล่องพี่น้อง
เนื้อไม่เยอะแค่นั้น เอาแล้วคนนี้แล้วพวกกันอีก ที่มันกิน ไม่ ไม่ น้ำตายังไม่ออกไป ไม่ได้ซื้อ ว่ากับเปียก
<laughs>
เอาไปนะ
แซ่บปะเนี่ย กินกันเบิดล่ะเหลือผู้เดียว <laughs> เบาอะไรเขาเต็มปาก เบิดละพี่น้อง แล้ว ขอตัว
แซ่บก็บอกแซ่บ
เขาปากแข็งเขาปากแข็ง
บอกว่าเมียตกบันได มองดูเฉยๆนั่งมองดูเฉย
นี่แหละ
ดีก็ไม่ตกลงหน้า
นะ
พูดรู้น่าจะพูดรู้ พูดในใจอ่ะ
<laughs> เบาซะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จะเปิดร้านแล้ว เปิดร้านแล้ว
อะไร เปล่าซื้อให้ เอาใส่นี้ให้ยายนวลไหมเนี่ย เธอไม่เอาขึ้นไปให้แม่ด้วย
เฮ้ยเอากลับไปเถอะเขาไม่ลงมาหรอก
บายทุกคนไปแล้ว
เขาไม่ลงมา